โควิด สิบเก้า ซัดอสังหาอ่วมนะครับ ค่าเช่าก็เก็บไม่ได้ และจะเอาตังค์ที่ไหนไปจ่ายดอกเบี้ยแบงค์ฮะ ถ้าอสังหาล้มแบงก์ก็เป็นรายต่อไปได้เลยครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
สวัสดีทุกคนนะครับ ผมคิมครับ ในวันนี้จะมาพูดถึงมุมมองการลงทุนทั่วโลกนะ topic ตอนนี้จะเป็นเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะครับ ซึ่งเป็นตัวหนึ่งที่ถือหนี้เยอะมากๆนะครับ เรารู้อยู่แล้วว่าไม่มีใครที่ซื้ออสังหาโดยที่ไม่ถือหนี้ถูกไหมครับ และ property ทั่วโลกเนี่ยต่างถูกความท้าทายครับ เพราะว่านะครับหนึ่งคือค่าเช่าก็เก็บไม่ได้ หรือว่าเก็บได้ล่าช้า หรือแม้กระทั่งหายไม่มีคนเช่าเลยก็มีนะครับสองคือถ้าคุณเก็บค่าเช่าไม่ได้แล้วคุณตังที่ไหนไปจ่ายดอกเบี้ยแบงค์ที่คุณกู้มา ซึ่งคำถามเนี่ยน่าสนใจครับ วันนี้ผมจะพาไปดูในแต่ละกองทุนนะครับที่ลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ทั่วโลกนะครับคุณจะเห็นภาพว่าตอนนี้เนี่ย property fund เองหรือ REIT เองเนี่ยติดลบจากต้นปีระนาวนะครับ ซึ่งจริงๆก็ไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจอะไร เพราะเราก็รู้จักเลยว่าโควิด สิบเก้า มาเนี่ยมันก็กระทบการล็อกดาวน์การ work from home เองก็ตามการปิดเมือง การปิดห้างเนี่ยครับมันก็ส่งผลกระทบให้กับรายได้ของ property ทั่วโลกเนี่ยลดลง ก็เลยทำให้หน่วยลงทุนที่เป็น property fund ร่วงเช่นเดียวกัน เป็น REIT ร่วงเช่นเดียวกันนะครับหากดูเฉลี่ยเนี่ยจะมี หกเปอร์เซ็นต์ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็มีนะครับ ยุโรปเนี่ยโดนอ่วมเลยนะฮะ หรือไม่ทั้งหนักสุดเนี่ย Japan REIT นะครับโดนไป ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับในการติดลบนะฮะ ซึ่งนักลงทุนเนี่ยอาจจะมองว่าความเสี่ยงมันสูงมากถูกไหมครับ จากการเก็บค่าเช่าไม่ได้จากการล็อกดาวน์เนี่ยมันก็ทำให้ราคา property fund พวกนี้ก็ร่วงลงเช่นเดียวกันครับ หากมาดูในเมืองใหญ่ๆทั่วโลกอย่างเช่นนิวยอร์กซิตี้เนี่ยครับก็เป็นเมืองที่ติดเชื้อเยอะเลยแห่งหนึ่งของอเมริกานะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็มีข่าวที่บอกว่าเออพวกค่าเช่า retail ต่างๆเนี่ยครับตอนนี้เนี่ยหัวปักหัวปั๊มกันระนาวเลยนะครับเมืองเหมือนเป็นเมืองร้างไปเลยฮะในถนนสายดังๆในเมืองแมนฮัตตันเนี่ยนะครับก็โอ้โหการขอเช่าอะไรเงี้ยก็ลดน้อยลงราคาอะไรก็ตก ค่าเช่าตกลงไปเยอะเลยนะครับ มีบทสัมภาษณ์หนึ่งของนายชาลโคเอนนะครับเขาก็เป็นเศรษฐี landlord คนดังในนิวยอร์กซิตี้นะในแมนฮัตตันนั่นเองครับเขามีตึกอะไรมากมายเนาะซึ่งเขาก็ได้บอกนะครับว่าตอนนี้เนี่ยนะครับผู้เช่าของเขาเนี่ยเฮ้ยเริ่มมีปัญหาการจ่ายล่าช้านะครับการครองอัตราการครองห้องเนี่ยนะครับหรือแบบว่า occupancy rate เนี่ยนะครับตามตึกต่างๆเนี่ยที่ก็ลดน้อยลงอย่างเห็นได้ชัดครับซึ่งเขาบอกว่าพวกเขาเนี่ยนะครับทำการกู้เงินมานะเพื่อที่จะ ซื้ออสังหาพวกนี้เนี่ยไม่มีใครที่แบบว่าจ่ายเงินสดอยู่แล้วเห็นภาพใช่ไหมครับซึ่งแต่ละตึกในแมนฮัตตันเนี่ยเขาก็จะมีหนี้สินติดอยู่บางตึกก็ปลอดแล้วแต่บางตึกก็ยังนะครับซึ่งถ้าเขาเก็บค่าเช่าไม่ได้อย่างนี้เนี่ยมันอาจจะไปกระทบว่าเฮ้ยแล้วจะเอาตังค์ที่ไหนไปจ่ายดอกเบี้ยแบงก์ถูกไหมครับพอจ่ายดอกเบี้ยแบงก์มันปุ๊บมันก็เกิดเป็น domino effect ทางแบงก์ต่อหรือไม่ทั้ง หน่วยลงทุนหรือตราสารที่แบบผูกกับพวกหนี้สินของแบงก์พวกนี้นะครับก็เลยผมขออธิบายภาพให้เข้าใจเรื่องของตราสารเกี่ยวกับพวก เอ็ม บี เอส ก่อนนิดนึงนะครับถ้าสมมุติเนี่ยเวลาที่ คนจะซื้ออสังหาริมทรัพย์เนี่ยเขาก็จะเอาเงินกู้จากธนาคารถูกไหมครับเอาตึกไปค้ำประกันแล้วก็เอาเงินกู้ของแบงก์ออกมาดังนั้นเนี่ยเขาจะได้รายได้จากสองฝั่งหนึ่งคือไอ้ตึกนี้มารับค่าเช่าจากคนที่เช่าอันนี้ก็เป็นเงินก้อนหนึ่งถูกไหมครับสองคือเขาจะเอาเงินค่าเช่าเนี่ยส่วนหนึ่งไปจ่ายดอกเบี้ยแบงก์เห็นภาพไหมโอเคจ่ายดอกเบี้ยปั๊บอันนี้ก็เป็นเงินอีกส่วนหนึ่งนะครับซึ่งแบงก์เนี่ยเขาจะทำการมัดรวมไอ้พวกนี้ครับเป็นตราสารการการเงินตัวหนึ่งที่เรียกว่า เอ็ม บี เอส นะครับเพื่อเอาไปขายต่อให้นักลงทุนครับนักลงทุนที่ชอบแบบว่าเฮ้ยอสังหาริมทรัพย์จ่ายดอกเบี้ยนิ่งๆอาอาจจะมาซื้อกองทุนให้ซื้อหน่วยลงทุนตัวนี้ซื้อตราสารตัวนี้นั่นเองเห็นภาพไหมครับซึ่งตัว เอ็ม บี เอส เนี่ยมีความมั่นคงนะครับมากกว่าเอ่อมากกว่าตัวค่าเช่าจากจาก REIT นะครับเหมือนว่าถ้าคุณนี้คุณจ่ายค่าเช่าไม่ได้หรือรับได้ค่าเช่าที่น้อยเนี่ยแต่คุณยังต้องต้องจ่ายหนี้แบงก์เห็นภาพไหมครับดังนั้นเนี่ยไอ้ตัวตราสารที่เป็น เอ็ม บี เอส เนี่ยจะมีความมั่นคงมากกว่าถึงแม้ว่ารายได้จะต่ำลงแต่ถ้าคุณยังบริหาร cash flow ยังหมุนได้ยังต้องจ่ายแบงก์ได้มีความมั่นคงต่างกันนะครับซึ่งคำถามก็คือว่าวันนี้เนี่ยครับค่าเช่าเนี่ยเขาได้น้อยลงอย่างแรกเลยนะครับไอ้พวก REIT property fund ต่างๆที่มีรายได้มาจากการการปล่อยเช่าพวกนี้มันกระทบก่อนอยู่แล้วมันลดต่ำฮวบลงอยู่แล้วเอใช่ไหมครับแต่ถ้าวันหนึ่งเนี่ยมันลดต่ำมากค่าเช่ามันแย่มากจนทำให้เขาเนี่ยไม่มีปัญญาที่จะไปจ่ายดอกเบี้ยแบงก์เนี่ยมันทำให้พวกตราสาร เอ็ม บี เอส ต่างๆเนี่ยนะครับมันระนาวระเนระนาดไปด้วย get get ใช่ไหมครับแต่นายคนนี้เนี่ยนายชาวเนี่ยเขาบอกว่าเขาจัดการได้อยู่แล้วเขาไม่เคยโดนยึดตึกนะครับซึ่ง ก็ต้องรอดูไปเหมือนกันว่ามันจะเป็นกันอย่างไงนะครับ เห็นไหมครับว่าราคาอสังหามันเติบโตขึ้นมาตั้งแต่ปี สองพันสิบ อะจนถึงปี สองพันยี่สิบ นะครับเพราะว่าดอกเบี้ยเนี่ยมันเข้าใกล้ศูนย์ไงพอดอกเบี้ยเข้าใกล้ศูนย์ปุ๊บมันก็ดันให้ราคาเติบโตแล้วหนี้สินของเขาเนี่ยมันก็ลดน้อยลงไปเมื่อเทียบกับราคาที่เขาโตขึ้นถูกไหมครับแต่วันนี้พอมันมาเกิดวิกฤตโควิดเนี่ยครับถ้ามันไม่เกิดโควิดเนี่ยเขาก็จะยังพอยื้อถือได้ไปเรื่อยๆเพราะอสังหามันค่อนข้างนิ่งอยู่แล้วคนก็ชอบจะลงทุนแต่พอมันเกิดโควิดรายได้มันแบบกระทบโดยฉับพลันเนี่ยมันเลยเกิดคำถามว่าอ้าววันนี้เนี่ยหนี้ที่คุณถืออยู่มันจะยังรอดอยู่ไหมมันยังไปต่อได้หรือเปล่าถ้าไปไม่ได้แบงก์หรือว่าตราสาร เอ็ม บี เอส เตรียมรอต่อไปได้เลยครับซึ่งเรื่องกองทุนเรื่อง REIT Property Fund ต่างๆเนี่ยนะครับหลายๆประเทศก็มีปัญหาเดียวกันครับเช่นอินเดียเองก็ตามเนี่ยครับ demand ก็คือความต้องการเนี่ยก็ลดน้อยลงไปครับออสเตรเลียครับราคาบ้านตอนนี้เนี่ยเริ่มที่จะร่วงแล้วนะครับเริ่มที่จะตกเนี่ยเป็นครั้งแรกนะครับเห็นไหมฮะขีดเริ่มมาแล้วครับแต่ประเทศหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันโดนกระทบหนักมากๆเลยครับนอกจากไอ้นิวยอร์กซิตี้ที่อเมริกานะอีกอันนึงคือฮ่องกงครับฮ่องกงเนี่ยถูกความท้าทายหลายอย่างนั่นคือจำนวนผู้ติดเชื้อเนี่ยก็เริ่มที่จะสูงขึ้นถูกไหมครับประกอบกับนะครับคนรวยเนี่ยเจอกฎหมายครอบคลุมฮ่องกงถูกไหมความมั่นคงฮ่องกงเนี่ยคนรวยส่วนใหญ่เลือกที่จะหนีออกจากประเทศฮ่องกงครับมาอยู่ลอนดอนบ้างบางคนมาขอวีซ่าอยู่ไทยบ้างก็มีดังนั้นเนี่ยการโยกย้ายเงินเนี่ย elite ความรวยของฮ่องกงเนี่ยอาจจะถูกถ่ายเทถูกขายออกมาอย่างเช่นนายลีกาชิงเองก็ขาย property ไปบางส่วนไปแล้วนะครับซึ่งคำถามเนี่ยเราก็ถามคือว่าเอ้าวันนี้เนี่ยฮ่องกงเนี่ยนะครับราคา property เคยสูงลิบเลยเพราะว่า อยู่เป็นเกาะเล็กๆถูกไหมฮะราคาดันไปมหาศาลแต่วันนี้ครับกฎหมายเปลี่ยน fundamental เปลี่ยนแล้วไม่พอโควิดก็มาครับการประท้วงก็ยังมีนะครับโดนตัดสิทธิภาษีต่างๆนานาจากแบบโดนแบนจากทางอเมริกาชาติตะวันตกนะครับซึ่งคำถามคือว่าแล้ววันนี้ราคาฮ่องกงจะไปถึงไหนโอ้โหลดระนาวเลยครับตามรายงานของรอยเตอร์เนี่ยก็มีความกังวลว่าในส่วนของ commercial นะครับตอนนี้เนี่ยผู้เช่าเนี่ยลดลงไปมากนะครับทำให้มีความกังวลว่าอสังหาเนี่ยอาจจะมูลค่าตกไปกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับซึ่งจากเหตุผลก็ได้พูดไปข้างต้นแล้วนั่นคืออย่างเกิดโควิดนะครับเกิดการปิดล็อกดาวน์เกิดการประท้วงเกิดการโจมตีด้านสิทธิพิเศษทางด้านภาษีต่างๆนะครับซึ่งรวมไปถึงกับคนรวยที่ฮ่องกงเองเนี่ยเฮ้ยต่างโยกย้ายนะครับหนีออกไปนะครับไปลอนดอนบ้างไปที่ไหนบ้างอะไรเงี้ยหนีกฎเกณฑ์ของจีนอะไรเงี้ยครับก็ทำให้ fundamental ของฮ่องกงเรื่องอสังหาเนี่ยฮวบเลยผมว่าอันนี้หนักสุดถ้าจะบอกว่าที่ไหนกระทบสุดผมน่าจะเป็นฮ่องกงนะครับแต่สิ่งที่น่าแปลกใจนั่นคือประเทศจีนนั่นเองครับกับการกับประเทศอื่นเลยครับประเทศอื่นนี่เห็นว่ามันกระทบจากโควิด property ค่าชงค่าเช่าจ่ายไม่ได้เยอะแยะไปหมดใช่ไหมครับเป็นเมืองร้างแต่ China ครับตัวของ property China เนี่ยกลับแปลกครับอัตราการว่างครับตามรายงานของ ซี เอ็น บี ซี นะครับอัตราการว่างดีขึ้นนะครับหมายความว่าอะไรมันมันเต็มมากขึ้นแหละการครองห้องเต็มมากขึ้นนะครับจากนะฮะเอ่อ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับว่าง สิบสี่ เหลือตัวนี้เหลือแค่ว่างเพียง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับซึ่งหากดูจริงๆอ่ะมีสัญญาณการกลับตัวมีสัญญาณที่ดีขึ้นเยอะเมื่อเทียบกับทางต่างประเทศนะครับแต่สัญญาณการ rebound กับตัวของอสังหาในจีนเนี่ยครับทางนักวิเคราะห์ก็บอกเฮ้ยมันอาจจะราคาสูงไปนะมันจะเป็น bubble หรือเปล่านะครับอาจจะกลับไม่จริงอะไรเงี้ยเก็งกำไรหรือเปล่าซึ่งนี้เนี่ยอาจจะไม่สามารถที่จะพูดได้เป็นบทวิเคราะห์อันหนึ่งนะครับหากเราพยายามหาเหตุผลว่าทำไมจีนถึงกลับมาก่อนอาจจะเป็นเพราะหนึ่งคือจีนเขาโดนโควิดไปก่อนถูกไหมฮะแล้วเขาก็ตั้งรับแล้วก็อาจจะเปิดเมืองกลับมาได้เร็วดังนั้นเนี่ยมันก็อาจจะฟื้นตัวเร็วกว่าก็ไม่แน่ว่าที่จริงแล้วต่างประเทศอย่างเช่นฮ่องกงหรือแม้กระทั่งสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับอาจจะกลับมาในเทอมต่อๆไปก็ได้นะครับเพราะจีนมันโดนก่อนแล้วก็แก้ก่อนไงมันเลย rebound กลับมานะครับซึ่งนี้เนี่ยก็อยากให้จับตาดูว่าในอนาคตเนี่ยนะครับอันใกล้นี้เนี่ยอสังหาริมทรัพย์เนี่ยมันก็สุ่มเสี่ยงอยู่นะครับเพราะว่าโควิดเองนี่ยังไม่จบตอนนี้ สิบเจ็ดจุดเจ็ด ล้านคนแล้วนะครับแล้วก็ผู้ติดเชื้อรายวันสูงถึง สองแสนห้าหมื่น คนต่อวันซึ่งแบบโอ้สูงมากๆและสูงขึ้นเรื่อยๆไม่มีท่าทีเลยที่จะลดลงไปมากกว่านี้ไม่มีที่จะคุมได้เลยนะครับซึ่งคำถามต่อไปคือว่าวันนี้เนี่ย property ต่างๆเนี่ยต่างเอาค่าเช่ามาหรืออาจจะเอาเงินเก็บมาจ่ายดอกเบี้ยแบงก์ไปให้นักลงทุนต่างๆผ่านตราสารทางการเงินเนี่ยนะครับคำถามคือว่ามันจะยืนได้นานแค่ไหนนะครับหากเหตุการณ์ไม่ดีขึ้นเนี่ยมันมีโอกาสที่จะไม่ไหวแล้วปล่อยหรือเปล่าหรือไม่เนี่ยอีกมุมหนึ่งก็คือว่าทางรัฐบาลพยายามอัดฉีดเงินเพื่อมาอุ้มให้อสังหาพวกนี้เนี่ยไม่พังก็อาจจะเป็นไปได้นะครับแต่ไม่ว่าทางไหนเองก็ไม่ดีทั้งสองอันนั่นแหละแต่ผมก็ยัง วิเคราะห์นะครับยังมองว่านะครับรัฐบาลเองเนี่ยคงน่าจะอุ้มนะคงน่าจะอุ้มคงไม่ปล่อยให้ล้มถ้าอสังหาล้มนี่น่าจะระนาวมันจะลามไปถึงพวกตัวตราสารทางการเงินที่ที่อ้างอิงดอกเบี้ยอสังหาริมทรัพย์ดอกเบี้ยที่จ่ายของอสังหาริมทรัพย์นะครับซึ่งไอ้ตัวตราสาร เอ็ม บี เอส เนี่ยมันก็ไปค้ำประกันอะไรหลายๆอย่างอย่างเช่นหนึ่งคือเฟดเองเนี่ยก็เงินดอลลาร์เองก็ถูกค้ำประกันส่วนหนึ่งโดยที่ เอ็ม บี เอส หรือว่าตัว Mortgage Backed Security นี่ก็เช่นเดียวกันดังนั้นเนี่ยเวลาถ้ามันล้มมัน default มันน่าจะกระทบไปหลายภาคส่วนนะครับซึ่งนี้ก็อยากให้จับตากันว่าเออเป็นยังไงแล้วคุณมองยังไงอยากให้คอมเมนต์มาคุยกันหน่อยนะครับโอเควันนี้ขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบถ้าคุณชอบคลิปนี้กดไลค์กดติดตามช่อง Kim Property ด้วยนะฮะเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
I met you in the summer when you left it was cold. Said we loved one another. Guess that we were wrong.